อัปเกรดร้านขนมมาดูฆาตงให้ดูมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิม
แวรุงไปไหนปิ้ง
โอเค สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บาลาดูวอบางปูนะครับ เราอยู่กันที่หน้าร้านมาดูฆาตงนี่ขนมโบราณในตำนานนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวกินนะกิฟใช่ไหม
ใช่
เราจะมาแบบรีโนเวทร้านคุยกับแบรนด์แล้วแหละว่าจะมาช่วยแบบเปลี่ยนหลังคาให้ แล้วก็ทำพวกโลโก้พวกกราฟิกอะไรประมาณนี้เออตามความสามารถที่เรามีอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้หลังคาแบร์เขาก็รั่วด้วย แล้วก็เกิดสนิม เราก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยน มาดูขนมเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นขนมมาดูฆาตงนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมารีวิวร้านนี้กันแล้วนะคะ เป็นขนมโบราณที่หากินได้ยากแล้วค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดขายมานานกว่า สี่สิบ ปี เรากับยีก็เลยอยากจะปรับปรุงร้านให้ดูดีขึ้น พ่อแม่กับลูกเนี่ยขยันทำงานกันมากๆ แล้วก็ขายกันทุกวันเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะช่วยส่งเสริมเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็ได้สืบทอดขนมโบราณแบบนี้ไปนานๆค่ะ
ตอนนี้ให้แบร์วัดว่าขนาดหลังคาเนี่ยเราจะเปลี่ยนขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะได้ไปซื้อถูก
สี่เมตรได้นะ
นี่เดี๋ยวเราถ่ายรูปเพื่อแบบจะเอาไปประกอบในการทำโลโก้หรือว่ากราฟิกต่างๆได้ ตอนนี้เขาก็ยังทำแบบโบราณนะเขาคือไม่ได้ใช้แก๊สเขาก็ใช้แบบกะลามะพร้าว
จะไปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เป็นเหมือนแบบมีมีไอเนี้ย
นี่นะคะหลังจากที่เราไปลงพื้นที่มานะคะ เราก็ได้มีการวัดหลังคากันค่ะ ซึ่งหลังคาเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เปลี่ยนไวนิลด้วยแล้วกันทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีโลโก้นะคะ เราก็เลยแบบอยากจะเพิ่มความเป็นแบรนด์ให้มันแบบดูแบรนด์มากขึ้นอ่ะเหมือนขนมโบราณก็แบบมีโลโก้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราก็เลยอิงจากคำว่ามาดูฆาตงค่ะ มาดูเนี่ยแปลว่าผึ้งค่ะ กาตงเนี่ยแปลว่าเกาะเหมือนแบบผึ้งไปเกาะอยู่บนไม้ไผ่ ตัวขนมเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบรวงผึ้งนะคะ เป็นภาษาไทยว่าขนมรวงผึ้งนั่นเองค่ะ mood and tone เนี่ยเราก็เลือกสีเหลืองในการที่จะมาทำนะคะ แล้วก็เลือกสีที่เป็นของขนมนะคะ ซึ่งเป็นสีครีมนั่นเองค่ะ
ของสีแป้ง
น้องๆเขาก็ได้มีการมาช่วยกันเลือกนะคะทุกคน เอาเป็นแบบนี้เลยแล้วกันว่าแบบเอ้ยดูมีความเป็นขนมมาดูฆาตงมากกว่าเนาะ
ก็เราจะมาทำเป็นไวนิลด้วยนะครับนี่ก็เป็น artwork ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับพร้อมไปพิมพ์นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์เมทัลชีทบลูสโคปจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาซื้อหลังคาบลูสโคปเพื่อไปทำหลังคานะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะเขาจะมีแบบไหนให้เราเลือกกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับอะไรคะลูกค้า
จะมาซื้อหลังคาค่ะ
ของเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ BlueScope เลยนะคะ อยากได้เป็นแบบไหน
อยากได้เป็นสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองมันจะเป็นเมทัลชีทอยู่ในสกุลของแซคคูนะคะ
นี่มีทั้งหมดกี่สีอะคะ
จะมีทั้งหมดอยู่ที่ สิบหก สีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบสีอะไรเลยค่ะ การรับประกันอยู่ที่ สิบสอง ปี สีไม่ซีดจางอยู่ที่ ห้า ปี ตรงนี้ลูกค้าสามารถไว้วางใจทางร้านเราได้เลยค่ะ ตอบโจทย์ได้เหมือนบ้านทั้งหลังก็คือได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคา ตัวผนัง หรือว่าตัวฝ้าเพดาน แล้วก็ตัวรั้วก็คือได้ทั้งหมดเลยละค่ะ
โอ้ยสดมาก
สี สีสันสดใสมากค่ะ
ที่นี่บริการดีมากๆเลยนะคะ พี่เขาก็พาไปดูหลังคาเมทัลชีททั่วไปกับเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูล เราก็ได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าของบลูสโคปแซคคูลเนี่ยสามารถสะท้อนความร้อนทำให้บ้านเย็นสบายขึ้นด้วยค่ะ สีสันสดใสไม่ซีดจางไม่เกิดสนิม ที่สำคัญคือเราอุ่นใจมากๆ เพราะว่ามีประกันนานถึง สิบสอง ปีเลยแหละ
เมทัลชีทนั้นสามารถตัดได้ตามความยาวด้วย ก็คือลดรอยต่อต่อค่ะ
สามารถเป็นหนึ่งได้เลย
ได้ได้ค่ะ จะ เจ็ด เมตร หรือ แปด เมตร เราสามารถตัดได้ตามยาวเลยค่ะ ถ้าลดรอยต่อมันก็ลดโอกาสที่จะมีรอยรั่วได้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งงานได้ที่นี่ แล้วก็เราก็จะสั่งตัดก็คือเป็นโรงงานผลิตที่นี่เลย ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าทางเราอ่ะจำหน่ายเฉพาะสินค้าบลูสโคปแท้แน่นอนค่ะ
เราก็สั่งมันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องรอกระบวนการผลิตประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะว่าเขาเนี่ยมีการผลิตเคสต่อเคสเลย
เรื่องของการส่งของนะคะ ถ้าเราไม่มีรถกระบะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะทางบลูสโคปเขามีบริการส่งของถึงที่เลยจ้า สีหลังคาจริงที่ส่งมาคือดีมากๆเลย สีสดมากๆนะคะ ร้านเด่นแน่นอนจ้างานนี้
นายช่างใหญ่ของเรากำลังลงมือนั่นเองค่ะ เรากำลังจะรื้อหลังคาเก่าออกนะคะ เพื่อที่จะใส่หลังคาใหม่ลงไป
โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วจ้า ลุยกันเลย
พอเป็นสีเหลืองนี่คือเด่นมาก เห็นมาตั้งแต่นู่นหน้าปากซอยนู่น
จริงสีเหลืองแบบเด่นมาก
ระหว่างเปลี่ยนหลังคาเราก็มาทาสีกันนะคะ
กองเชียร์เยอะมากกองเชียร์
ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือค่ะ เพื่อให้ร้านดูดีขึ้น เย้
นี่นะครับเราก็มาเอาโลโก้ร้านกับไวนิลนี่ก็เป็นโลโก้ร้านนะครับ แล้วก็นี่ไวนิลนี่เรามาซื้อเสื่อน้ำมันนะครับ เปลี่ยนให้แบบเป็นลายไม้อะไรเงี้ยไปไปติดไวนิลไวนิล
เอาไปอีกเอาไปอีก
โลโก้ของเรา
โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำและหลังทำแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนปัญหาเรื่องสนิมหรือว่าหลังคารั่วเนี่ยก็จะไม่กวนใจอีกต่อไปแล้วจ้า
ได้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบได้รีโนเวทร้านใหม่
แต่ก่อนเนี่ยคือแบบร้านเขาเรียกอะไรนะหลังคาเนี่ยมันจะรั่วบ่อยมากฝนมันก็สาดเข้าไป พอเวลาฝนตกเนี่ยเราก็ต้องหาถุงพลาสติกใช่มาคลุมขนมดูจากหลังคาเนี่ยก็น่าทนทานหนูว่าน่าจะไม่สาดฝนแล้วแหละทาสีตรงเนี้ยก็สว่างขึ้น
ฮะ
แต่ก่อนจะมืดค่ะขอบคุณนะคะที่มารีโนเวทให้
ไอ้ยะ ตื้นตันมากรู้สึกเออจริงๆนะแต่ว่าเราแบบมาจากนู่นอ่ะหัวสะพานอ่ะ
มาอุดหนุนได้มาอุดหนุนได้
คือเห็นเลยนะคะทุกคนต่อไปนี้ถ้าใครจะมาซื้อนะคะก็สังเกตที่หลังคาสีเหลืองเป็นหลักเลยมองเห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ๋วแน่นอน
Saya suka hati ya, nampak comel, suci, nampak.
Cak kuning lawan.
เราดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและอนุรักษ์ขนมโบราณแบบนี้ ส่วนใครที่ผ่านไปบ้านบาลาดูวอก็สามารถแวะซื้อได้นะคะ ขนมมาดูฆาตง หรือใครที่อยากจะซื้อเมทัลชีทที่มีคุณภาพ ทนทานไม่เกิดสนิม สะท้อนความร้อนทำให้บ้านเย็นสบาย ต้องเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ สามารถค้นหาศูนย์เมทัลชีทบลูสโคปใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากติดตามก็ด้วยนะคะว่า อี พี หน้าเราจะไปกันที่ไหนต่อสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า
Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa mengganti kamu. Hanyalah dirimu meraikan aku, hanyalah dirimu menyayangi aku.
สีเหลืองเห็นมาแต่ไกล